สวัสดีนะคะ ก็นี่ค่ะข้างหลังนี่ก็เป็นโรงเรียนนะนะคะ ก็จะให้ดูรอบๆนะคะ รอบๆ นี่ถึงอีพวกที่ ตายอีปัญญาอ่อน อีอรุณศรีชัยชาติหมาขี้เลื้อน อีลูกทูตกำมะลอ อีลวงโลก ขอบใจนะ ขอบใจที่มึงเนี่ยส่งอีเมลมาถึงโรงเรียนนะนะว่ากูทำคลิปที่โรงเรียนนะคือคือเอาไงมึงอะจะให้จะไม่ให้กูทำในในโรงเรียน ที่กูทำในโรงเรียนน่ะก็เพราะให้พวกมึงรู้ไงไอ้เหี้ยว่ากูเรียนหนังสือไหนเมื่อเมื่อก่อนที่อีเพนไม่ได้เรียนหรอกโกหกกูเลยทำแม่งในโรงเรียนเลยให้พวกมึงเห็นว่ากูทำในโรงเรียน แล้วตอนนี้มาฟ้องครูกู ว่ากู complain เรื่อง ไม่มีใครล้างถ้วยกาแฟเลยอีดอกขอบใจมึงมากเลยนะคะตอนตอนนี้นะคะใครๆก็ล้างถ้วยกาแฟอย่างดีเลยเพราะว่า ครูก็ยังสงสัยเอ๊ะครูเขาเข้าใจภาษาครูได้ยังไงวะ ครูบอก ครูปฏิวัติเลยบอกว่าทุกคนต่อไปนี้นะ ต้องล้างถ้วยกาแฟ พอครูพูดอย่างนั้นครูเข้าใจเลยพอครูเข้าใจครูก็ชี้แล้วว่าคนนี้ล้างคนนี้ล้างฉันก็ล้างด้วยอ้าวเพนเธอล้างด้วยเหรอคือนักเรียนใหม่แล้วมาล้างเนี่ยมันก็แบบนั่นนะตอนหลังนี่ครูแบบจัดเต็มเลยเพราะครูไม่เคยเดินมาดูในห้องนักเรียนหรอกค่ะว่าในห้องครัวของนักเรียนหรอกค่ะว่ามี แก้วมีถ้วยอะไรไม่ล้างไหมขอบใจนะอีโซอี้อรุณศรีชัยชาติหมาขี้เลื้อนกี่ครั้งกี่หนแล้วคะตามดมตดกูอะค่ะตามตูดกูต้อยต้อยต้อยเลยนะคะมึงและกูบอกเลยนะคะว่ากูทำให้พวกมึงรู้ว่ากูมาเรียนโรงเรียนจริงๆนะแล้วสงสัยไปเล่าเล่าเรื่องยี่เล่าเรื่องปัญญาอ่อนโกหกอีรถ อีกแล้วสิว่าโรงเรียนนี้ไม่ได้เรียนฟรีอีเหี้ยมึงถามใครสักก่อนว่าที่เนี่ยเขาเรียนฟรีจริงๆสมุดหนังสือยังไม่ต้องซื้อสักเล่มเลยแต่กูเกรงใจกูยังต้องซื้อดินสอเองเข้าใจเปล่านะเรียนฟรีจริงๆค่ะนะคะ แถมมีเงินเดือนให้ด้วยนะชั้นสี่ ให้พวกมึงรู้ไงนะว่ากูเนี่ยเรียนหนังสือเข้าใจไหม อีโซอี้อรุณศรีชัยชาติหมาขี้เลื้อนเอาที่มึงสบายใจนะ <laughs> กูกลายเป็นฮีโร่ของโรงเรียนไปเลยเดี๋ยวนี้ <laughs> เพราะว่าปัญหาตรงนี้มันเรื้อรังมานานละไอ้เรื่องไอ้เรื่องแดกกันแล้วไม่ล้างถ้วยเนี่ยนะครูเขาไม่รู้หรอกจนกูนี่แหละจนมึงนั่นแหละที่เอา นั่นน่ะโอ้จะไม่ให้ครูจะบอกว่าจะมาฟ้องครูกูว่าไม่ให้กูทำคลิปเหรอเอาเถอะถ้าครูบอกเมื่อไหร่ว่า ซาร่าไม่ให้ทำคลิปกูก็ไม่ทำแล้วกูก็จะบอกทุกคนด้วยว่าครูไม่ให้ทำคลิปแล้วนะคะแต่ก็ทราบนะคะว่าซาร่าพัชซารานี่นะคะมาเรียนทุกวันนะนะคะแต่ครูเขาไม่ยังไม่ได้บอกอะไรหรอกค่ะนะคะเพราะ ที่ที่ไม่อยากทำเพราะอะไรตะโกนด่าพวกมึงไม่ได้เลยอีดอกถ้ากูทำหน้าอย่างเงี้ยเพื่อนคงตกใจเลยอีสัตว์ อีอรุณศรีชัยชาติหมาขี้เลือนอีลูกทูตกำมะลอนพ่อมึงชื่ออะไรบอกมาก่อนสิ หืม อีดอก แหมอีตอแหลสร้างภาพ เป็นลูกทูตตอแหลจังเลยตัวมึงเออเออมึงบอกว่ากูอยู่อพาร์ตเมนต์ อะไรวะเท่ารูหนูมึงดูอพาร์ตเมนต์ฟรีแถวนี้ดิ นี่เขารักเขาอยู่ฟรีกันนะมึง นะของกูอะซื้อ ซื้อนะซื้อเป็นกรรมสิทธิ์กูนะโอ้เหรอมึงเคยเห็นเหรอมึงเคยเข้ามาในอพาร์ตเมนต์กูเหรอมึงถึงได้รู้ว่าเล็กเท่ารูหนู <laughs> ไม่เหมือนมึงหรอกเนาะชีวิตดีดีบ้านบ้านหลังนึงอยู่กันห้าหกครอบครัวอยู่ในเขตสลัม <laughs> อีโซยี่ชีวิตดีดีชีวิตกูน่าสงสาร <laughs> นะจ๊ะแค่นี้นะวันนี้ก็จะไปสอบละนะทำคลิปทักทายวันนี้แดดดีดี โอ้ มีความสุขอะนะรักนะทุกๆคืน <laughs> อีโซอีอีโซโอ้ยโซที่เรียกโซอีขอโทษ <laughs> อีโซขอโทษค่ะขอโทษพูดผิดลูกติดพันนะคะปกติไม่ชอบพูดคำจังไรไฟไหม้หรอกค่ะเพราะว่ากลัวชีวิตตกต่ำนะคะแบบอีปุ๋ยอะดูสิอีปุ๋ยอายุต้องสี่สิบกว่าแล้วนะ แม่งยังไม่เลิกขาย นั่นเลยอะไม่เลิกขายหอยเลยอะมันรับเองเลยว่าขายหอยแล้วจะมีอะไรไหม <laughs> มันพูดหยาบกว่านี้ด้วยนะ Wanpen ไม่ชอบพูดเพราะว่าอวัยวะเพศเป็นของเหม็นของคาวโอ้ยถ้าพูดกันจริงๆแล้วนะคะเป็นของต่ำอะค่ะนะให้พวกมันพูดไป Wanpen ไม่พูด Wanpen จะพูดของสูงๆนะคะ <laughs> นะคะเนี่ยเบื่อแว่นอันนี้แล้วอะเนี่ย เดี๋ยวถ้าเกิดสามีไปดูไบนะ จะให้เอามาให้ใหม่อ่ะเพราะว่าเบื่ออันเนี้ย ใส่อยู่อันเดียวเนาะ สามีไปธุระค่ะนะคะช่วงนี้ <laughs> งานเขาก็ยุ่งจริงๆแล้วไม่ได้อะไรมากมายหรอก สามสี่เดือนถึงจะประชุมต่างประเทศครั้งหนึ่งแต่บางทีเขาก็แบบว่านะนะเรื่องของเขาแต่ส่วน Wanpen นะคะตอนนี้ชอบสวีเดนมากสามีก็บอกว่าถ้าชอบสวีเดนเธอก็จัดเต็มนะคะจะเรียนหนังสือที่นี่ก็ตามใจเธอนะคะเอาเอาอย่างนี้ละกัน มีสามีเทพค่ะนะคะสามีเสกให้ปิ้งปิ้งปิ้งจะอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยปิ้งปิ้งปิ้งให้เลยอะนะคะเอาที่มึงสบายใจอะนะอพาร์ตเมนต์กูเท่ารูหนูพูดอย่างก็เคยเข้ามา <laughs> ระเบียงกันเหรอคะนี่นี่ดูสิแถวนี้นะไม่มีระเบียงด้วย เห็นปะอ่านะคะ <laughs> ระเบียงนี่สำหรับแบบนะอพาร์นี่นี่ดูดูตรงโน้นไงเห็นไหม อพาร์ตเมนต์ไม่มีระเบียงเห็นไหมคะนู่น เอางี้ก็แล้วกันมึงไม่มีทางรู้หรอกพูดไปมึงก็ไม่เข้าใจหรอกอีโซอี้เอียลุนศรีชัยชาติหมาขี้เลื่อนพวกมึงอะนะอยู่แต่แบบเขาเรียกว่าอะไรอะอยู่ในสลัมอะบ้านหลังหนึ่งแบบบ้านเก่าๆโกโลโกโสพื้นเน่าเน่านั่นอะมึงอยู่แบบนั้นมึงเลยไม่รู้จักหรอกแบบนี้ถึงกูอธิบายไปไงมึงก็ไม่เข้าใจเอาเอาที่มึงเชื่อแล้วสบายเล็กเล็กเท่ารูหนู <laughs> นะจ๊ะรักนะอารมณ์ดีอะค่ะนะเป็นไงคะเพื่อนมึงอะอีโรสอะนิสัยเหมือนกันเลยอะนะว่าใครอิจฉามึงอย่างเงี้ย <laughs> อุ้ยอยากเป็นนางแบบเนี่ยมึงนะอีโซเยียลุนศรีชัยชาติมามึงต้องเป็นโรคความอ้วนหน่อยตูดเป็นฮิปโปอย่างเงี้ยไม่ได้นะเขาไม่รับหรอก <laughs> อายุก็เยอะแล้วยาก <laughs> จุบจุบเวลาที่มึงจะส่องกูเนี่ยนะไปเขียนเรซูเม่นะแล้วก็สมัครงานดีกว่าหางานทำนะไว้เลี้ยงลูกนะยังไงก็มีลูกยังไงก็ต้องหาทรัพย์สมบัติไปทิ้งไว้ให้ลูกบ้างอะไรเงี้ยหาเงินนะไม่ใช่เกาะลูกแดกกับเงินที่เขาช่วยนะเอาผมก็ ลมดีดีอ่ะรู้ไหมเนี่ยสวีเดนนะสวรรค์ของกูเลยรู้ป่ะ เย็นสบายมีแดดอุ่นๆนะโอเคนะเจอกันคลิปหน้าจุ๊บจุ๊บเดี๋ยวคลิปในโรงเรียนอีกป่ะ แต่ว่าถ้าคลิปในโรงเรียนมาเนี่ยต้องเข้าใจนะแหกปากด่ามึงไม่ได้เลยอีโดก อีสมองหมาเป็นยาควายกี่ครั้งกี่หนแล้วคะที่ตามตูดกูแล้วก็เป็นเจดันให้กู <laughs> กูกลายเป็นฮีโร่ของโรงเรียนไปมึงรู้ป่ะ <laughs> มาเรียนที่หลังเขาจะปฏิวัติไม่ให้คนมีแก้วถ้วยทิ้งไว้ในซิงได้อะ <laughs> ขอบใจจริงๆนะ จุ๊บๆ